สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เขียวก็จะมาพูดนะครับว่า ค่าแรงที่ไทยเนี่ยสูงเท่านี้ได้เท่านี้นะครับ ถ้าเทียบกับลาวแล้วค่าครองชีพมันเท่าไหร่นะครับทุกคน ว่าค่าครองชีพที่กรุงเทพเนี่ยมันเยอะไหมนะครับ ต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้ 1 เดือนนะครับทุกคน แล้วแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะมีหลายๆ ค่านะครับที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เขียวจะมาพูดแค่ในกรุงเทพมหานครก่อนนะ แค่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย ค่าเช่าห้องนะครับ แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับทุกคน อย่างที่เขียวอยู่ในเขตสาทรใช่ไหม เขตสาทรกรุงเทพเนี่ย ค่าเช่าห้องนะครับ ก็ประมาณ 4-5,000 นะครับ 4-5,000 เนี่ย คือยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะ แล้วก็เราเข้ามาแรกๆ ต้องมีค่ามัดจำด้วยนะครับทุกคน ค่ามัดจำเนี่ยน่าจะ 4-5,000 เหมือนกันนะทุกคน รวมๆ แล้วก็ประมาณเกือบหมื่นหรือว่าหมื่นกว่าๆ นะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นเขตตัวเมืองนะครับ เขตใจกลางเมือง ค่าครองชีพมันเลยสูงนะครับ แล้วก็ค่าแรงเนี่ย ที่สาทรกับที่อื่นเนี่ย ก็ไม่ต่างกันมากนะครับทุกคน คือมันแล้วแต่นายจ้างกับลูกจ้างตกลงกันนะครับว่าค่าแรงให้เท่านี้แล้วจะอยู่อะไรประมาณเนี้ย เหมือนว่านายจ้างเขามีกำหนดเขาอยู่แล้วว่าแค่นี้ เขาจะจ้างลูกจ้างวันละ 350 อย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่เขียวอยู่นี่เนาะ ค่าแรงขั้นต่ำที่เขาจะให้ก็คือ 400 นะ 400 บาท แต่ถ้าทำงานดี ทำงานโอเคอย่างเงี้ย เขาก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับ ที่เขียวทำจะเป็นร้านอาหารนะ แต่ถ้าเป็นโรงงานนะครับ โรงงานนี้เขียวก็ไม่รู้ มันอาจจะมีโอที มีอะไรอย่างอื่นนะครับ ที่เขียวอยู่ก็จะมีพวกทำกับข้าวให้พนักงานกินอะไรประมาณนี้ จะมีค่าเบี้ยขยัน 500 เดือนละ 1,000 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ว่าไปนะครับทุกคน แต่ค่าใช้จ่ายนะครับ ที่ในกรุงเทพนะครับ ถ้าเราไม่ซื้อกับข้าว เราไม่ได้ซื้อกับข้าวกินนะครับทุกคน เราซื้อแค่ของใช้ชีวิตประจำวันที่จำเป็น แล้วก็ซื้ออะไรกินแบบเล็กๆ น้อยๆ ผลไม้อะไรประมาณเนี้ย ก็จะหมดอยู่ประมาณเดือนละ 2,000 บาทนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ 2,000 บาท แต่ถ้าเราได้ซื้อกับข้าวด้วยอะไรประมาณนี้ น่าจะ 4,000 อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน 4,000 5,000 ไม่ต่ำนะ เพราะว่ามันเราต้องซื้อค่ากับข้าว ค่ากับข้าวก็แถวที่เขียวอยู่ก็ ถุงหนึ่ง 30-40 บาท ข้าวเหนียวอีก หรือว่าข้าวสวยอีกอย่างเงี้ย ก็ 10 บาทนะครับ มันก็ประมาณ 50 150 อะไรประมาณนี้ 200 วันหนึ่งนะครับ ค่ากับข้าว ถ้าเราไม่สะดวกซื้อกับข้าวมากินเอง เราก็ทำเอง ซื้อมาทำเอง ถ้าเรามีครัวมีอะไรครบนะครับ แล้วก็ทำไปกินที่ทำงานเองอะไรประมาณนี้ มันก็จะไม่แพงครับนะครับ มันก็จะถูกลงไปอีก แต่ว่าเราต้องมีอุปกรณ์ครบนะ ต้องมีพวกตู้แช่ตู้เย็นอะไรประมาณนี้ด้วยนะ มีหม้อกระทงกระทะอะไรไฟฟ้านะครับ มีแก๊สอะไรประมาณนี้ มันถึงจะทำแบบนั้นได้นะครับทุกคน สำหรับที่อื่นนะ ถ้าเป็นเขตนอกเมืองหน่อยก็จะแบบ ค่าเช่าที่ก็อาจจะถูก ค่าห้องนะครับ ค่าห้องก็อาจจะถูกลงหน่อยนะครับทุกคน ก็จะประมาณ 1,000 กว่า 2,000 2,000 กว่าๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นค่าครองชีพอย่างอื่นก็เหมือนๆ กันเลย เหมือนกรุงเทพเลยนะครับทุกคน ถ้าในกรุงเทพเนี่ย ถ้าเป็นบ้านไม้อย่างที่เขียวอยู่นี่เป็นบ้านไม้นะ เดือนหนึ่งนะครับ ก็จะมาตกประมาณ ที่เขียวอยู่นะ ก็จะประมาณ 1,800 ค่าน้ำ ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะครับทุกคน 1,800 อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นเจ้าของอื่นนะ เขียวไม่รู้ แต่ว่าบ้านไม้หายากมากทุกคน หายากมาก อีกอย่างนะ เราเป็นต่างด้าว เป็นคนลาวอย่างเงี้ย มันจะยาก เจ้าของตึกบางที่นะ เขาไม่รับต่างด้าวด้วยนะครับทุกคน ถ้าไม่มีใบ MOU นี่เขาไม่รับเลยนะครับทุกคน แต่บางที่ก็รับ แต่มันน้อยมากที่จะรับนะครับ คือมันแล้วแต่ บางคนเขาก็ซีเรียสเรื่องพวกนี้เนาะ เวลาเจอ ตม. เขาเคลียร์ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ รวมๆ แล้วค่าครองชีพที่ไทยดีกว่าที่ลาวเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันก็มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับทุกคน บางคนก็อาจจะคิดนะครับว่าเรามาทำงานที่ไทยคงมีเงินเก็บ มีนู่นมีนี่นะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่แบบนั้นทุกคน คือคนอื่นเขาไม่เข้าใจว่าเรามีภาระอะไรบ้างนะครับ เราต้องเจออะไรบ้างในแต่ละวันนะครับ คืออย่างเขียวเนี่ย เขียวไม่ค่อยเที่ยว ไม่เที่ยวเลยเนาะ กินเหล้ากินเบียร์กับเพื่อนฝูงอะไรก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับทุกคน ก็นานๆ จะมีทีนึงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคือเราดำรงชีวิตเนาะ เราก็อยากให้ตัวเองมีความสุขทำงานเนาะ ไม่ใช่แบบว่าทำไปแล้วมีความทุกข์ ทำไปแล้วไม่มีความสุข อยากกินอะไรก็อดๆ อยากๆ เหมือน ไม่ได้ทำงาน อันนี้มันก็เกินไปนะครับทุกคน เราก็ต้องบำรุงตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้ อย่าคิดว่ามาทำงานแล้วเราจะมีเงินเก็บเยอะอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องคิดเลยนะครับ เราก็ทำงานกว่าจะได้เงินแล้ว เราก็มีภาระใช่ไหมทุกคน ถ้าบางคนนะเขามาทำงานเขาไม่มีภาระก็ว่าอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่สำหรับคนที่มีภาระอย่างเขียวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหาเงินเก็บยากนะครับทุกคน ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแบบนั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปของเขียวนะ เป็นกำลังใจให้เขียวด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับ